ซุ้มนี้ขายอะไรคะ
ขายทุกอย่าง
เรียกลูกค้าบ้างสิคะ รู้สึกจะซบเซานะคะ ซุ้มคุณเนี่ย แม่สวัสดี
สวัสดีค่ะ ไม่ใช่ตรงนี้เขาไม่งอค่ะ คุณมีเขาบอกว่าชิวๆ
อ๋อ
เดี๋ยวขายไม่ได้พี่เปิ้ลจะเหมา
เออ
ล่วงได้ก็ล่วงหน้าไปก่อน
เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่บอกบอกบอกคนที่ฝากไปไป
นี่ก็เป็นเอ่อเด็กเชียร์เกมอยู่ตรงนั้น
โอ้โห ซุ้มนี้มาที่หลังเขาจัดเพิ่มค่ะ โอ้ย อะไรมั่งคะ
เขายังไม่ลงทะเบียนเลยทำไงดีเนี่ย
อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะค่อยๆค่ะ
อันนี้เล่นเกมนะคะ
ค่ะหาตั้งก่อนค่ะ
และแน่นอน
นะคะ
นะคะพระเอกของเราค่ำคืนนี้นะคะ
อันนี้มัน
ที่มาร่วมจัดกิจกรรมกับเราในช่วงบ่ายวันนี้ด้วยเดี๋ยวก็กำลังเดินทางมาถึงแล้วนะคะที่จะ
ก็จะมีแค่สามรางวัลเท่านั้นอะไรเงี้ย ถ้าลุกมีดิว
มาบอกว่าวันนี้เขานำกิจกรรมอะไรมาร่วมกับพวกเราบ้าง
นามีอันนี้เดี๋ยว
ซื้อแต่อย่างเงี้ยเออแล้วส่วนมีดีเนี่ยก็จะได้เป็นรางวัลรางวัลรางวัลอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อุ้ยเขาอยากเล่นอันนี้
อยากอยากเล่นนี้ใช่ไหมคะซื้อคูปองก่อน
แต่ว่าถ้าเกิดไม่ลงอะไรอะไรเงี้ยเรามี
อย่างแรกต้องซื้อคูปองก่อนค่ะ
พี่เขียนมาเป็น
เอสี่มาให้อ้ำดีกว่า
จริงว่า
จะเข้าใจง่ายกว่าคูปอง
จริง ขายขายช่วงระยะเวลาสั้นๆ
อ๋อเหรอ
พี่นาไม่ได้ร้องเพลงกรุณา
ต้อง
เร็วมากขนาดนี้
โอเคไหม โอโอเคยี่สิบค่ะ
อะไรคะ
อันนี้ไงคูปองโยนห่วงอะค่ะ
แถวบ้านนี่บังคับขายนะคะ
เอาปะคะ
แถวบ้านนี่บังคับขาย
เอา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 
เดี๋ยวก่อนยังจัดร้านไม่เสร็จเลยอะ
อ่ะคูปองคูปองคูปอง ขายคูปองคนขายคูปอง
สองสองสองคนสองคนสองคนสองสี่หกแปด
สองคน
อ่ะคูปองคูปอง
สองสามสี่ห้า
ทำไมแปดล่ะ
ก็สองคนอ๋อเอาสองใบ เอาคนละใบ
เอาสอง ใบละห้าสิบบาทเหรอ
คุณนึกว่าห้าหรอ ใบละยี่สิบ
ใบละยี่สิบแล้วไป
เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่นึกว่าจะเอาห้า
ก็ต้องห้าใบดิ
เดี๋ยวนางไม่มีหลายสี
ไม่ไม่เอาแค่สี่สิบไง
อ๋อ แค่สี่สิบโอเค
ดาวสองหน้า
คูปองนี่เดี๋ยวก่อนทีนี้ก่อนคูปองนี่จะทำมาแค่นี้นะจะทำมาแค่ประมาณไม่ถึงร้อยอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดคูหมดคูปองหมดก็คือจะใส่กล่องก็คือยี่สิบครั้งเกมละยี่สิบตอนนี้ถ้าใครโกก่อนอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีแบบว่ามีคูปองให้ด้วยเข้าใจไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว.